อันนี้มันเป็นเขตแดนเขตแดน Ja, we zijn nou uh, wij zijn in Nederland นะ Ja มันเป็นเขตแดนทางน้ำนะจ๊ะเด้อ อันนี้ก็เข้าเยอรมันก็ผ่านไปเนาะมันนี่ก็เข้าเขตเนเธอร์แลนด์ค่ะ วันนี้ก็ไปเมืองเฮือน <laughs> ไปเมืองเฮือนก็ต้องขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ ผ่านเยอรมัน ฝรั่งเศสเยอรมัน ล่องมาเนาะค่ะเนาะก็เยอะหลายประเทศอยู่ค่ะ ตามมันเป็นเขตแดนก็บ่ตีดอก อันนี้ก็ฝั่งหนึ่งเนเธอร์แลนด์ฝั่งหนึ่งเยอรมนีบัดนี้ก็เขตเนเธอร์แลนด์ค่ะนี่ เขตแดนทางนั้นทางน้ำน่านน้ำเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้มันเป็นฝนอยากฝนตกค่ะ มันเลยเป็นมืดๆอากาศมืดมืดสลัวสลัว แต่ก็เป็นความทรงจำเนาะค่ะเนาะเป็นความทรงจำที่ว่าที่ดีอบอุ่น ชื่นใจที่ได้มาเยือน อันนี้ก็ฮอลแลนด์ค่ะ หรือ The Netherlands.